สวัสดีค่ะ มาถึงกิจกรรมที่ สิบสอง กันแล้วนะคะ คูณเศษส่วนและจำนวนคละ การคูณเศษส่วนและจำนวนคละง่ายๆมากเลยนะคะ เราจะมาเริ่มยกตัวอย่างง่ายๆกันก่อน เอาข้อหนึ่งเลยไป สี่ คูณด้วยเศษแปดส่วนสิบห้า สี่ จำไว้เลยว่าเลขทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ ที่เป็นจำนวนเต็มจำนวนนับเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ การคูณนะคะ ให้จำเลยว่าเศษ คูณเศษค่ะ ส่วนก็คูณส่วน ก็จะออกมาเป็นคำตอบนะคะ ไม่เหมือนกับการบวกลบนะคะ อันนี้คือจับคูณรวดเดียวจบไปนะคะ อ่ะ วิธีทำ ขีดเส้นใต้สองเส้นหน่อย สี่นะคะ คูณด้วยเศษแปดส่วนสิบห้านะคะ ก็ สี่ แปด สามสิบสอง เลยค่ะ สิบห้า มันคือหนึ่งใช่ไหมคะ ก็หนึ่งคูณสิบห้าได้สิบห้าเลยค่ะ แค่นี้จบนะคะ แล้วทำให้เป็น เอ่อ จำนวนคละ สิบห้า ส่วนตัวเดิม สิบห้า อะไร ใกล้เคียง สามสิบสอง สิบห้า สอง สามสิบ สามสิบ สามเอ็ด สามสอง เหลือเศษสอง ใส่เศษข้างบนตอบเลยค่ะ เรียบร้อยตอบไปเสร็จไปหนึ่งข้อ สอง เศษสอง ส่วน สิบห้า นะคะ อ่ะ นี่ในกรณีที่หนึ่งนะคะ มีหลากหลายนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นในแบบข้อสองนะคะ แบบข้อสองก็คือเศษสามส่วนสิบหกนะคะ มาคูณด้วยเศษแปดส่วนเก้านะคะ วิธีทำ อันนี้นะคะ การคูณนอกจากเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแล้วนะคะ เรายังสามารถตัดทอนได้นะคะ ตัดทอนนะคะ วิธีการตัดทอน เราจะทำได้สองแนวนะคะ หนึ่ง แนวตั้งค่ะ ก็คือตัวบนกับตัวล่างนะคะ ก็คือเศษกับส่วนนั่นเองตัดได้นะคะ แนวตั้งสองแนว แนวทะแยงค่ะ สองแนวทะแยงนะคะ คู่ขาแนวนอนตัดทอนได้ไหมโนค่ะ แนวนอนเอาไว้คูณอย่างเดียวนะคะ อ่ะ เศษสามส่วนสิบหกคูณเศษแปดส่วนเก้าลองตัดทอนสิ สามกับสิบหกก็ตัดกันไม่ได้ แปดกับเก้าอุ๊ยตัดกันไม่ได้ แนวตั้งผ่านไปนะคะ ตัดไม่ได้ ต่อไป แนวทะแยงคือนี่คู่นี้ แปดกับสิบหกเนี่ย สามกับเก้า สามกับเก้าได้ปะ ได้สิ เวลาตัดทอนนะคะ แม่สูตรคูณแม่ไหนนะคะ ที่สามารถหารได้ทั้งสามและทั้งเก้าลงตัว คือแม่สามเองท่องแม่สามในใจ สามอะไรให้เขียนลงไป สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า โอเคไหมคะ แสดงว่าตอนนี้สามไม่เหลือแล้วนะคะ สามจะเหลือแค่หนึ่ง เก้าก็จะเหลือแค่สาม ม ต่อไปสูตรคูณแม่ไหนเอ่ยที่สามารถหารได้ทั้งแปดและทั้งสิบหกปรากฏว่าเจอเป็นแม่แปด แปดอะไรได้สิบหก แปด สอง สิบหกเขียนเลขสองนะ แปด หนึ่ง แปดตอนนี้เราจะดูเฉพาะเลขที่เราวงไว้นะคะ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง สองคูณสามได้หกตอบเศษหนึ่งส่วนหก นะคะ เราก็ตอบตอบได้เลย ตอบเศษหนึ่งส่วนหกง่ายไหมคะ
อ่า อันนี้คือ
เศษส่วนนะ ทีนี้เราจะมาดูเป็นแบบที่เป็นจำนวนคละบ้างนะคะ เอาเป็นข้อข้อสี่แล้วกันนะคะ ข้อสี่
มืดไหม ข้อสี่นะ
คะ แปดเศษสองส่วนสามนะคะ คูณด้วยสองเศษสามส่วนสิบสี่ วิธีทำ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันเป็นจำนวนคละเราก็แค่ทำให้เป็นเศษเกินแค่นี้จบ นะคะ อ่ะ ลอกโจทย์ซ้ำก็ได้ แปดเศษสองส่วนสามคูณด้วยสองเศษสามส่วนสิบสี่เท่ากับคิดตัวแรกก่อน คูณแล้วก็บวก คูณแล้วก็บวก อ่ะ สามแปดยี่สิบสี่ เอ้ยขอโทษ สามแปดยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่บวกสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หนูจะได้เศษยี่สิบหกส่วนสามนะคะ คือส่วนตัวเดิม นะคะ คูณด้วย สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ส่วนตัวเดิมคือ สิบสี่ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าสามารถตัดทอนได้บ้างไหมนะคะ สามกับสามสิบเอ็ด ไม่น่ารอดเนื่องจากสามกับสามสิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่นะคะ แต่สิบ เอ่อ ยี่สิบหก กับสิบสี่ ตัดน่าจะได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น เลขคู่ อ่ะ ตัดกันเลยดีกว่าใช้แม่สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ได้สิบสาม ถูกไหมคะ สองอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ ตอนนี้สิ่งที่เราเหลืออยู่คือ สิบสาม คูณ สามสิบเอ็ด นะคะ ข้างบนนะคะ ส่วนข้างล่างก็คือ สาม ก็คือ เจ็ด ได้อีกไหมคะลูก ไม่น่าได้แล้วนะคะ ถ้าไม่น่าได้แล้วนะคะ คิดเลขเลย สิบสาม คูณ สามสิบเอ็ด ได้ สี่ร้อยสาม นะคะ สี่ร้อยสาม ส่วน สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อุ้ยครู มันเป็นเศษเกินอ่ะ เอาก็ทำให้เป็นจำนวนคละสิคะลูกค้า ยี่สิบเอ็ด อะไรนะคะ ได้ใกล้เคียงกับ สี่ร้อยสาม ปรากฏว่า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า นะคะ เหลือเศษเท่าไหร่คะครู เศษสี่ อ่ะ ตัดได้อีกไหมคะ no ตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ก็ ตอบจ้ะ ตอบ สิบเก้า เศษสี่ส่วน ยี่สิบเอ็ด จบเสร็จเรียบร้อย มีแค่นี้เองนะคะ หลักการง่ายๆนะคะ การคูณนะคะ โอเค เหมือนเดิม อ่ะ หนูทำหน้าไหนบ้างคะครู ครูอย่าเพิ่งไปหน้าไหนหน้าไหน อ่ะ บอกไปค่ะลูก หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ถึงหน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด สองหน้าเองนะคะ ง่ายง่ายเหมือนเดิมค่ะ ไม่เข้าใจยังไงสงสัยตรงไหนนะคะ ที่จะสามารถแชทนะคะ มาถามครูได้เหมือนเดิมค่ะ และเจอกับ KruDuan ได้ใหม่นะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ หนังสือวพเล่มสีเหลืองเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ KruDuan ลาไปก่อนพบกับกิจกรรมที่ สิบสามใหม่ สวัสดีค่ะ